สวัสดีค่ะมาพบกับคุณนุชอีกแล้วนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้นี้เด็กๆเรียนอะไรกับคุณครูแอนคะ อ๋อเด็กตอบว่าเรียนเรื่องประสาทสัมผัสทั้งห้าถูกต้องค่ะ เอ๊ะเรามาทบทวนกันก่อนว่าเด็กๆจำได้ไหมว่าประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้าง อะไรคะโอ้ได้ยินเสียงเด็กตอบมาว่ามีตา ตาไว้ทำอะไรคะไว้ดู มีอะไรคะมีหูหูไว้ทำอะไรคะไว้ฟังเสียงต่างๆมีอะไรคะ มีจมูกจมูกไว้ทำอะไรคะเด็กๆได้ยินเด็กบอกว่าไว้ดมกลิ่นมีอะไรคะมีปากปากไว้ทำอะไรคะ ไว้ชิมไว้รับรู้รสต่างๆแล้วก็มีมือมือไว้หยิบจับสิ่งต่างๆนั่นเองเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วันนี้คุณมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยอยากเล่นแล้วใช่ไหมคะตามมาเลยค่ะ มาเล่นเกมกันเลยค่ะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะเป็นภาพหมอนคุณนุชอยากรู้ว่าหมอนใบเนี้ยมันนุ่มหรือมันแข็ง เราจะใช้อวัยวะใดดีคะ ได้ยินเด็กบอกว่าใช้เบอร์หนึ่งเอ๊ะใช่ไหมคะภาพเบอร์หนึ่งเป็นปาก เนี่ยถ้าเด็กๆเอาปากไปสัมผัสรู้ไหมคะ ไม่รู้นะคะยังไม่ใช่ยังไม่ถูกนะคะเด็กๆลองดูใหม่สิคะเราจะใช้อะไรดีเราต้องใช้คุณนุชอยากรู้ว่ามันนุ่มหรือมันแข็งเราต้องใช้ อวัยวะเบอร์สองนะคะเราจะใช้มือสัมผัสนะคะเราจะได้รู้ว่ามันนุ่มหรือมัน แข็งนั่นเองค่ะภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพไอศครีมคุณนุชมีภาพไอศครีมมาด้วยนะคะคุณนุชอยากรู้ว่า ภาพไอศครีมเนี่ยจะมีรสชาติอย่างไร เอ๊ะเด็กๆคิดว่าเราจะใช้อวัยวะใดดีคะ เด็กบอกว่าใช้มือถ้าเด็กๆใช้มือ มือไว้หยิบจับเด็กๆจะรู้รสชาติไหมคะ ไม่รู้ต้องใช้อะไรดีคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก เบอร์ เบอร์สองเนี่ยนะคะเราจะใช้ปากตรงนี้ชิมรสนั่นเองเราจะได้รู้ว่าไอศครีมมีรสชาติอย่างไรนะคะ ต่อไป เป็นภาพถังขยะ อุ้ยถังขยะเนี่ยส่งกลิ่นเราจะใช้อวัยวะใดคะในการรับกลิ่น เอ๊ะเด็กๆบอกว่าใช้เบอร์ เบอร์อะไรคะ เบอร์หนึ่งเอามือไปจับ เด็กๆจะรู้กลิ่นไหมคะยังไม่รู้กลิ่นต้องอวัยวะใดคะลองคิดใหม่ติ๊กตักติ๊กตัก ใช้เบอร์สามนั่นเองก็คือจมูกนะคะจมูกเนี่ยจะรับกลิ่น นะคะว่ามันมีกลิ่น หอมหรือเหม็นอันนี้ก็คือความรู้สึกนั่นเองนะคะ เป็นความรู้สึกที่เราชอบเราก็บอกว่าหอมถ้าไม่ชอบเราก็บอกว่ามันเหม็นนะคะต่อไปเป็นภาพแว่นขยาย เอ๊ะเด็กๆทดลองวิทยาศาสตร์ในห้องเรียน เด็กๆอยากเอาแว่นเนี่ยไปส่องดู สิ่งที่เราทดลองแล้วให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นเราควรใช้อวัยวะใดดีคะ ใช้ โอ้เด็กบอกเสียงดังเลยใช้ตานั่นเองค่ะตามองเราจะมองเห็นมองไปในแว่นขยายเราจะเห็นสิ่งนั้นมีภาพมันทำไมขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นภาพ จิ้งหรีดนะคะ ดีดไวโอลินนี่เองเอ๊ะเขาดีดอย่างเงี้ยรู้อยากรู้ว่ามันจะมีเสียงไพเราะเราต้องใช้อวัยวะใดคะเราถึงจะได้ยินเสียง เด็กบอกว่า ใช้ ตาเบอร์สาม ตามองได้ยินเสียงไหมคะ ยังไม่ใช่ค่ะยังไม่ได้ยินเสียงนั่นเองลองคิดใหม่ค่ะติ๊กตอกติ๊กตอก ต้องใช้เบอร์ หนึ่งนะคะเราจะใช้หูในการได้ยินเสียงนั่นเองนะคะเป็นไงคะเกมที่คุณนุชนำมาฝากเด็กๆสนุกไหมคะ สนุกอุ๊ยเด็กๆบอกว่าอยากเล่นอีกได้ค่ะเดี๋ยวเปิดเทอมมานะคะคุณครูจะมีเกมสนุกๆนี้ให้เด็กไว้เล่นอีกนะคะแต่สำหรับวันนี้คุณนุชฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ